มหัศจรรย์พันลึกเลยนะฮะ ไม่นึกว่าเขาจะทำงั้นได้นะฮะ หิมะตกในทะเลทรายอะฮะ
ใช่ค่ะ
ซ้ายมือขวามืออังกฤษแน่นอนเลยพี่แมว
ใช่ครับนั้นเป็นเด็กนะคะอินซีเอาบาวค่ะ
ครับ ที่ไป summer camp นะฮะ
ค่ะไป summer camp ค่ะมี London Eye อยู่ข้างหลังนะคะ
ครับล่างซ้ายนั่นสวยจังเลยฮะ
แล้ว
ที่ไหนอะ
ก็ที่
ทุ่งทิวลิปป่ะฮะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะวันลาเวนเดอร์ที่
ที่ญี่ปุ่นไหม
ญี่ปุ่นค่ะฮอกไกโดค่ะ
ฮอกไกโดโอ้ลาเวนเดอร์โอ้นี่อันนี้ไปตอนต้องไปหน้าร้อน ผมยังไม่เคยเห็นอันนี้เพราะว่าสิงหาผม
ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็มี thank you party ที่เราเห็นไปแล้วนะคะไอตัว
ไปเที่ยวไม่ได้ฮะฮะฮะ
retail นะคะต่อไปเลยค่ะ
ครับครับครับต่อเลยครับ
นะคะ
ฮะฮะปึ๊บในส่วน retail ฮะอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ฮะที่เราบอกเมื่อกี้เนี่ยนะคะที่เราไปจัดสัมมนาให้เขามี INSEE Club Card
ฮะฮะฮะ อ่า ครับผม
นะคะเราพา sub dealer localize ไปเที่ยวนะคะไปฮ่องกงไปญี่ปุ่นอะไรกันเนี่ยนะคะ
อ่า ฮะฮะ อ๋อครับ
แล้วเราก็มี club card ให้เราก็จัดสัมมนาให้เขาด้วยนะคะ
ครับ ในแบบ club card นี่คนข้างในเราเองหมดนะครับ
ค่ะ
ว่างๆท่านมาเลือกดูได้นะฮะ
ค่ะ
เรามีหล่อๆหลายบุคลิกฮะ
อ๋อไม่ใช่คนสีแดงเป็นลูกค้าพี่แมวนะคะ
โอ้เลยเลยเลยนึกว่าอยู่กับเรา <laughs> นะฮะโอเคครับพี่บ่าวอันนี้มาถึงฮะ
นะคะแล้วก็ในส่วนของ ที่
Ready Mix
ที่เป็น Ready Mix หรือ CPM หรือ Fiber Cement เนี่ยนะคะเราก็พาเขาไปเที่ยวเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับผม
ก็จะเห็นว่าลูกเขาก็ได้ไปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ฮะ อ๋อฮะฮะฮะ
นะคะ ก็ดูภาพประกอบเลยนะคะว่าแล้วก็พาไปเที่ยวเหมือนกันนะคะ
ได้ครับ อ๋อฮะฮะฮะ
นะคะ อันนี้ไป ฟุต
ขวาบนไปไหนฮะ
ค่ะบนไป ดูไบค่ะ
อ่ะ อ่ะดูไบโอเค
ค่ะ แล้วก็ข้างล่างก็
อันซ้ายนี่ไปอังกฤษแน่นอนฮะ
ใช่ค่ะไป
ไปดูเชลซีหรือเปล่านั่นน่ะ
ใช่ไม่รู้ไปดูฟุตบอลนะคะ
ใช่ใช่ ผมว่าไปดูเชลซีนะ ใช่ไหมฮะ
พี่เมาก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาให้ไปนะคะพี่เมาเขาให้เด็กๆไปอะค่ะ
ครับ อ่า ฮะ
นะคะ
น่าจะใช่นะครับอ่า
นี่เรา ค่ะ นี่เราต่อไปเลยนะคะเรามี Technical Support เห็นไหม
ครับผม เทคนิค อันนี้ผมจะถามพี่มาพอดีว่าอันนี้เราช่วยอะไรครับฮะ
เราโอ้โหเรา support เขาเยอะนะคะสมมุติว่าเราไปทำ
Plant investigation
สมมติว่ายุ้ยมีโรงงานผลิตแผ่นพื้น
maintenance and installation ฮะฮะ อ่าฮะครับผม
นะคะพี่แมวก็ไป
ไปดูโรงงานให้
ดูโรงงานให้นะคะไปดูว่า
อืมขาดตกบกพร่องเรื่องไหนไปช่วยอ๋อเหรอ
ไปดูช่วยกันดูค่ะนะคะเราเอาพนักเอาช่างเราไปดูให้นะคะ
ฮะฮะฮะ โอเคฮะฮะฮะ
เราก็เอา raw material เข้ามา test ให้ดูซิ
ได้คุณภาพไหมอ่าฮะ
แล้วไปดูซิว่าไอ้ mix design ที่เขาใช้เนี่ยมันควรจะมัน optimum หรือยัง
อ่าถ้ายังเขาควรจะยังทำอะไรได้มากกว่านี้เพื่อประโยชน์ของเขาเองอ๋อ
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เราก็ทำ trial mix ให้เขาดูใหม่อะไรก็ตามเพื่อจะ save เงินให้เขาอะนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ทำหลายอย่างให้เขานะคะ
ฮะฮะ อ่าฮะ ว้าวว้าวว้าว ครับ นี่บทนี้เราเรียกว่า technical support เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนกันทางยุ้ยกดไปได้เลยนะคะ
ครับผม ครับผม
ในส่วนของready mix นะคะ
ready mix concrete เราก็ทำให้อย่างนี้
ค่ะ เราก็ทำเหมือนกัน
ครับผม
นะคะแล้วก็ในส่วนของ contractor นะคะเราก็ทำให้เขาเหมือนกันนะคะ
โอ้โหนี่เยอะมาก ฮะฮะ ฮะ
คือเราจะเห็นว่าเรามีแล้วว่า contractor เนี่ยเราอาจจะเพิ่มว่าเป็น contractor method consulting เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วเราไปเยี่ยม site ด้วย ไปดู site ที่เขาทำงานด้วยนะ
ใช่ ใช่ค่ะอันนั้นเราก็มี
มอืม
technical support เขา
ฮะ
นะคะ
ฮะฮะ
คือที่เราเนี่ยเราบริหารจัดการเนี่ยเราทำทุกอย่างเราคิดว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะรู้มากกับเขาแล้วบางทีเขารู้มากกว่าเราแต่บางอย่างเกี่ยวกับเรื่องสมมุติว่า
ครับ ครับ
safety อะค่ะ
ฮะฮะ
เราเนี่ยเรามี observation tour เรามีเรา
อ๋อ เราใช่ใช่
safety เราเป็นเราต้อง
เรานี่
นะคะ
ทุกตารางนิ้ว
ใช่ OS&S Occupation Health and Safety เนี่ยค่ะ
เรา อ่า
เราจะต้องไปเราก็ไปช่วยเขาบอกว่าเราไปสอน
อ่า
safety ให้เขาเป็นต้นนะคะ
อ่าเอาเข้ามาดูเราก่อนเสร็จปุ๊บเราก็ไปสอนเขาเอาอย่างนี้ไหมอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
นะคะว่าเราต้องทัวร์โรงงานยังไงเช็คยังไง
ครับครับ ครับ
นะคะ
ฮะ
ดูแล้วก็ไม่ให้ผ่านตาไปนี้นะคะจะดูยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ แล้วระดับเขาเนี่ยถ้าเผื่อสมมุติว่าเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่มีอะไรออกมาไงเนี่ยเราอาจจะให้เขาทดลองเราสาธิตให้เขาดูนะฮะแล้วก็บอกเนี่ยนะต่อไปจะช่วยตอบโจทย์คุณอีกหลายๆเรื่องเลยนะอะไรเงี้ยเนี่ย
ใช่ค่ะ คือเราไปดูว่าเขาใช้ mix design แบบไหน
ครับผม
นะคะใช้ปูนมากเกินไปหรือเปล่านะคะหินมีคุณภาพไหมทรายมีคุณภาพไหมค่ะ
ฮะฮะ ครับ โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันในช่วงท้ายของรายการครับสักครู่ครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีมุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจ สีเขียว
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ INSEE Insight ในวันนี้นะครับ อยู่กับพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์รองประธานบริหารการตลาดและงานขายของปูนอินทรีนะครับอ่ะก็เป็นเรื่อง CRM ที่เราทำทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ว่าเรารู้ขอบเขตเราเลยว่าเราจะทำกับใครยังไงบ้าง ทุกคนที่มาเกี่ยวข้องกับเราหมดเลยนะครับ คนที่ช่วยเราขายคนที่ดีลกับเราโดยตรง
อืม อืม
คนที่เป็นลูกค้าของลูกค้าของลูกค้าของลูกค้าอีกทีหนึ่งนะฮะทำให้หมดอะนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยเราหวังเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือความแนบแน่นของความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น
คือยุ้ยเป็น
ครับ
คู่ค้ากับพี่แมวแล้วเราก็ไม่ต้องคุยกันมากแล้วเรารู้ว่าเรารู้กันแล้ว
ครับ เรา รู้ใจกันแล้วมองตาก็รู้ใจแล้วครับ
เราไปช่วย
ฮะ
ให้เขา
ฮะ
ทำให้เขามาซื้อกับยุ้ยดีกว่า
ดีกว่า
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้อันนี้เวลาทำ
ฮะ
CRM บางส่วนมันก็คือ
ครับ
Service นะคะ
ครับผม
เมื่อกี้นี้เราก็บอกไปแล้วว่า
ฮะ
ในส่วนที่เป็น Technical Support เนี่ยเราทำอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูรูปนะคะ
เยอะมากนะครับท่านผู้ชมดูตรงนี้อีกนิดนึงเนี่ยนะครับเนี่ยมันเยอะรายการนี้มันเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้น
นะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเห็นว่า
ขยายด้วยภาพแล้วกัน
ใช่นะคะ
นะฮะ
ว่าเราเนี่ยนะคะไป
ครับ
ไปที่หน้างาน
อืมนี่
นะไปช่วยเขาเก็บลูกปูน
เก็บลูกปูน
นะคะเก็บลูกปูนมา test
อ่า
นะเราเอาลูกปูนนะมากดว่ามัน
ฮะ
test ได้ไหมเนี่ยเราทำอยู่แล้วนะคะ
อ่า ครับครับ
ไปเยี่ยมที่หน้าใช้งานเขาไปดูซิว่าเขาผสมปูนถูกต้องไหมนะคะ
ครับ อื มฮะฮะ
contractor ที่ใช้ของเราเนี่ยเราก็ไปดูซิว่า
ครับ ฮะ
ถูกทำถูกต้องไหมใส่อย่าใส่น้ำมากไปนะอะไรอย่างเงี้ยไปสอนเขาด้วยไปจัดสัมมนาให้เขาด้วยนะคะ
ฮะ ครับ ครับ ฮะ
แล้วก็ในส่วนอีกต่อไปนะคะในส่วนของคอนกรีตเนี่ยค่ะเราก็เนี่ยเราเนี่ยอันนี้ก็ไปนะคะ
ครับ ฮะ เนี่ยเรามีแลบ mobile lab มานะฮะฮะฮะ
ค่ะ mobile lab ไป
ครับผม
นะคะไปดูว่าเขาเนี่ยบ่มคอนกรีตถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีเรามี
อืมครับผม
mobile lab นะคะเพื่อต่อก่อนนี้ฮะแรกๆมีคันเดียวนะคะตอนนี้
อืมอืม อืม ฮะ ครับเยอะไหม
มีเป็นแบบเป็น
เป็น
รู้สึก
คาราวานเลยไหม
10 คันแล้วค่ะ
10 กว่าคันเลยนะ
ค่ะ
เมื่อ5 ปีก่อนเนี่ยบ้านหลังนี้สร้างเนี่ย mobile lab ก็มาผมตื่นเต้นมาก
จริงเหรอ
โอ้ข้างในเครื่องมือเครื่องไม้อะไรมันเยอะประมาณนั้นนะแล้วเขามาตรวจแบบจริงจังเลยนะดูความแข็งแรงของฐานรากบ้านผมนะเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะ
ทำไมเขาถึงทำให้ยุ้ยพิเศษขนาดนี้เลย
เขาบอกว่า ผู้บริหารที่ชื่อจันทนาสั่งมา <laughs> ไม่พี่นกก็มาพี่นกก็ให้คนมาพี่นกศิวะนะ
ตายเขากลัวมากเลยสิ
มา <laughs> ดู
เขากลัวจะเคลม
ไม่พี่แต่ว่าคือเราเห็นโอ้โหมีอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยนั่นคือ
ใช่ มันต้องไปถึงที่แล้ว
5 ปีก่อนผมตื่นเต้นนะแต่วันนี้เนี่ยรถอย่างว่าเนี่ยมีประมาณ10กว่าคันแล้วใช่ไหม
ใช่ ค่ะ อ่าค่ะเพราะเราต้องมีทั่วค่ะนะคะเพราะฉะนั้น
เรียกว่าเป็นกองทัพแล้ว นะครับเอาฮะฮะ
ก็ขอจะจบด้วยคำนี้พี่เราชอบมากเลยนะคะว่า
ครับ ครับผม อ่าฮะ
ไม่ละกดอีกทีนะคะ
นี่ครับ
จากจอห์นดีร็อกกี้เฟลเลอร์นะคะเขาบอกว่าความสัมพันธ์ของคนเราเนี่ย
ครับผม ครับ
ถ้ามันสร้าง
ฮะ
นะคะอยู่บนหลังจากที่บน
ฮะ ฮะ
business
ครับผม
คือหมายความว่าอย่างคู่ค้าของพี่เราเนี่ยเราไปสร้างความสัมพันธ์ของเขาเนี่ย
ฮะ ฮะ ฮะ
ดีกว่าที่ว่าเราอะอย่างแมวพี่แมวกับยุ้ยเนี่ยรู้จักกันแล้ว
ครับ
แล้วมาทำ business ด้วยกัน
ครับ
มันอาจจะ หลังจากนั้น
มิตรภาพที่ก่อเกิดบนการทำธุรกิจนะฮะย่อมดีกว่าธุรกิจที่มาบนมิตรภาพ
ถูกต้องจริงไหม
<laughs> แปลถูกกว่านี้
ธุรกิจที่มาบนพิภาพหมายความว่าเรารู้จักกันก่อนแล้วเรามีธุรกิจเรามาสร้างธุรกิจด้วยกันเราไปเปิดร้านอาหารด้วยกันเลยก็ตามเราอาจจะทะเลาะกันก็ได้
นะ ฮะ ครับผม อ่า ครับ จริงๆครับจริงๆครับนะฮะแต่ยิ่งทำธุรกิจด้วยกันไปยิ่งก่อเกิดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นแนบแน่นลึกซึ้งไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะมันยั่งยืนถาวรมัน sustain นะมากกว่ากัน
นะคะ ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะ
นะครับ พี่แมวถึงได้ชอบประโยคนี้ท่านก็เอาประโยคนี้กันไว้นิดนึงเผื่อไว้เป็นแนวทางในการดำเนินธุรกิจนะครับแต่พวกเราครอบครัวอินทรีเราทำกันอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะฮะเอาละครับนี่คือเรื่องราวดีๆของครอบครัวอินทรีเราที่นำเสนอใน INSEE Insight นะครับติดตามรายการนี้ได้ในตามวันและเวลาที่ท่านชมอยู่ครับ <laughs> ไม่สามารถบอกว่าตรงไหนยังไงได้บ้างรู้สึกจะมีเกือบทุกวันเลยครับ <laughs> นะฮะวันนี้พี่แมวจันทนาสุขุมานนท์และผมโอวาทลาท่านผู้ชมแล้วครับสวัสดีครับ